รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม ดอกคูณเหลืองเต็มต้นคนอีสานเริ่มคืนถิ่นพี่น้องเอ้ยร่วมทรัพย์สินที่หาได้เอาเมื่อให้พ่อแม่ตน ส่วนสิหลายหรือสิน้อยบ่แม่นเรื่องดอกสำคัญ เพียงได้เห็นหน้ากันก็สุขหลายเหลือล้น ผู้ลางคนฮ้องไห้ดีใจหลายได้กอดแม่ได้กราบตักพ่อลุงและแม่ป้าหาหม่องได้พักนอน ได้กอดหมอนนอนหนุนข้างห่างไปโดนจนลืมกิน สิ้นปีจังได้พ้อน้ำตาล้นดอกเออไหลบ่อยากไกลจากบ้านแต่โรงงานอยู่ไกลห่างพี่น้องเอ้ยบ่อยากพลัดพรากข้างพ่อแม่เฒ่าแก่ชรา แต่หางานบ่ได้ในถิ่นแดนเฮาจำต้องเข้าเมืองหลวงหม่องที่โรงงานตั้ง หวังเพียงเงินค่าจ้างเดือนชนเดือนเหลือจักน้อยคอยเก็บกำเดือนละหน่อยส่งให้พ่อแม่เฮา เล่นวันเน่าม่วนแล้ววันสงกรานต์ดอกงานใหญ่ได้หดน้ำพ่อแม่เฒ่าฝากคำเว้ากล่าวอวยพร ฟังคำสอนพ่อแม่เว้ากล่าวอวยพรดอกหลายอย่างได้กำลังใจมากล้นจนเต็มห้องดอกหัวใจ เพื่อกลับไปต่อสู่การงานที่ล้นอังพี่น้องเอ้ยหวังเพียงได้ค่าจ้างนายห้างดอกดังเดิม
ครับผมมื้อนี้มาพ้อกับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับมื้อนี้พอดีบังเอิญพ่อเลี้ยงภูเม็งผ่านมาทาง หน้าหว่ามาเห็นควายอยู่ฝูงหนึ่ง มาพ้อเฒ่าแม่ก็เลยลงไปถามสอบถามเบิ่งเพราะว่ามันแปลกตาพี่น้องเพราะว่าควายมันหลายไหมครับ ควาย ในฝูงหนึ่งนี่ก็ถือว่าประมาณ20กว่านะครับแล้วก็เราก็เลี้ยงผู้เดียวนะครับผม พอดีเราพามาเบิ่งกันควายอีกกลุ่มหนึ่งก็เลยอยากมาสอบถามเบิ่งว่าควายแต่ละฝูงนี่เพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้องครับเพิ่นก็ปล่อยไปกินหญ้าตามธรรมชาติบ่มีการปลูกหญ้า ครับ อันนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าหางเขื่อนพี่น้องครับหางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเพิ่นก็ปล่อยไปเลี้ยงตามธรรมชาติตกยามแลงมาเพิ่นก็สิมีคอกอยู่นี่แล้วก็สิมีพี่น้องที่เขาเจ้ามาหาปูหาปลาเนาะครับก็สิมานอนเฝ้าอยู่แถวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปถามเบิ่งแม่เขาครับรายละเอียดเอาตามมาครับผม เอาครับผมแม่สวัสดีครับ
จ้า
รบกวนสอบถามนะครับว่าแม่ชื่อว่าหยังเนาะครับผม
ชื่อวาสนาจ้ะ
ชื่อวาสนาแม่วาสนาอยู่บ้าน
อยู่บ้านนาวา
หน้าหว่าครับผมตำบลหน้าหว่าอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นแม่เลี้ยงควายจักโตครับผม
44เอา51ตัว
51โตครับพี่น้องเลี้ยงผู้เดียวเลยบ่ครับผม
51 ตัว เลี้ยงผู้เดียว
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 51ตัวแล้วที่นี่ยามมื้อเช้าก็ปล่อยไปเลี้ยง
ปล่อยออกไปนี่ปล่อยออกไปนี่เลยตามธรรมชาติออกไปเลยบ่ได้ปลูกหญ้าปลูกหยัง
ตามธรรมชาติของเฮา อ๋อแล้วควายส่วนมากมันเป็นควายแบบใดครับควายเข้าไปเอามาจากโครงการบ่หรือเฮาซื้อมาเลี้ยงแล้ว
ซื้อมาเลี้ยงเฮาซื้อมาเลี้ยง
อ๋อซื้อมากับ
ซื้อมาก็ปล่อยมันทับกันไป
ปล่อยมันทับกันไปเรื่อยๆ มันก็เลยโตน้อยลงน้อยลง
มันก็เลยตัวน้อยลงน้อยลงเพราะว่ามันบ่มีตัวพ่อพันธุ
อ๋อบ่มีโตพอพันธุ์แล้วแม่วาสนานี่เคยคิดบ่ว่าอยากไปหาบ่ได้ยินข่าวว่ามีควายใหญ่ๆมา
์ มันเลย ได้ยินอยู่เห็นเพิ่นเอามาอยู่เห็นเพิ่นเอามาอยู่
ครับผมเห็นเอามาอยู่อ๋อครับผมก็เห็นเพิ่นเอามาอยู่แต่ว่าเคยคิดว่าสิเอามาทับเป็นพ่อพันธุ์บ่ครับ
มัน ว่าอยู่เพราะว่าเว้าเห็นเพิ่นเอามาอยู่วัดนี่แม่เห็นอยู่แม่เอาฮอดเบอร์เพิ่นไว้
อ๋อครับ อ๋อครับผมเป็นควายทางไหนเนาะครับ
นี่เพิ่นเอามาจากกันอยู่ นี่แหมอยู่อั่นภูเวียงแหมวันเลยไปนั่น
ภูเวียง อ๋อของพ่อออดบอกครับ
ควายเพิ่นตัวนั้นเพิ่นว่าของสิแม่นคล้ายๆนี่ล่ะ
ควายตัวใหญ่เจ้าสิงโตบ่บ้านบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นเอามาทับอยู่หั่น
อ๋อคุณควายสิงโตส่วนทางนี้พี่น้องครับส่วนมากจะเป็นพ่อออดนะครับแล้วพ่อออดเราเป็นคนภูเวียงนะครับผมส่วนมากพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาก็สิใส่
อืม
บริการคือสิงโตนะครับของพ่อออดเล่านะครับผมอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับของแม่เล่าที่เราเลี้ยง อยู่นี่แล้วก็มีอีกอยู่หม่องหนึ่งสาเหตุนะครับสาเหตุที่ควายมันเป็นแบบนี้เพราะว่า มันมีแต่ผสมพันธุ์กันเองเนาะแม่เนาะ
ผสมพันธุ์กันเอง
ผสมพันธุ์กันเองแล้วที่นี่ นโยบายของแม่นี่ก็คือว่าเฮาก็เลี้ยงไปตามธรรมชาติให้มันทับมันกันเองออกไปเรื่อยๆ
จ้า จ้า จ้า
แต่ว่าก็เคยคิดอยู่ว่าอยากหาพ่อพันธุ์ดีๆคือจังของพ่อออดนี่เนาะครับ
จังว่าเพราะว่าออกชุดนี้แล้วว่าสิเอาของเราล่ะมาเฮ็ดนี่
มาทับ ครับ โอ้ครับผมก็เคยคิดอยู่
คิดแล้ว แต่ว่าพอเราเอามาเห็นน่ะมันออกหมดแล้วมันทับไปแล้วบัดนี้
ครับ มันทับไปแล้ว มันก็ต้องรอให้มันคลอดออกไปก่อน
มันทับไปแล้ว มันต้องรอให้มันคลอดออกมาซะก่อน
ครับผมจังไปเอามาใหม่เนาะครับผม
จังไปเอามาใหม่
เคยเห็นเขาเจ้าพัฒนาแบบว่าเอาควายมาตัวหนึ่งเราไปเอาพ่อพันธุ์ดีๆมาทับบ่ครับ
จ้าจ้าก็เห็น
ออกมาเราเห็นควายงามๆเนาะ
เห็นเห็นจ้ะ
ครับผมก็เคยคิดอยากเฮ็ดคือกัน
ก็เคยอยากเฮ็ดคือเพิ่นบัดนี้
ครับผม
มาก็บ่ต้องเอาไว้หลายปานนี้ดอกเอาไว้น้อยๆของพ่อพันธุ์มา
อ๋อครับผม
ดีๆมาทับก็เอาก็เลยคิดว่าจั่งซี้
ครับ แล้วแม่วาสนาเขาที่ครับผมบ่มีลูกแม่มีเต้ามาซอยติครับ
บ่ให้มาซอยยากมีอยู่หั้นบ่ให้มา
โอ้ อ๋อ
มีหลานอยู่บ่มาเพราะว่าบ่เสียใจเขาบอกง่ายๆซะ
ครับผม อ๋อ เอาแบบเจ้าของสบายใจ
เจ้าของสบายใจเอาเฮ็ดเจ้า
มาเลี้ยงตามธรรมชาติ
เลี้ยงตามธรรมชาติเจ้าของ
หญ้าก็บ่ได้ปลูก
บ่ได้ปลูกจ้ะ
<laughs> ควาย50กว่าตัวพี่น้องที่แม่วาสนาเราเลี้ยงอยู่นี่ครับแต่ว่าบ่มีการปลูกหญ้าก็ปล่อยกินตาม
อืม ตามธรรมชาติ
ครับตามธรรมชาติตกยามแลงมากก็ไล่เขาว่าเขาคอกยามมื้อเช้าก็ฮอกเขาฮ้อน้ำมา
ออกไป
หรือบ้านอยู่ใกล้ก็สิเขาไปกินเขาแล้วก็จะออกมาเนาะครับผม
จ้ะ
นี่ครับควายที่พี่น้องเห็นนี่ส่วนมากจะเป็นควายที่แม่วาสนาเราซื้อมาแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเลี้ยงมาสะสมกันไปเรื่อยๆเนาะครับผมหลายปีขึ้นหลายปีมันก็ออกแพร่แม่
จ้ะ อันนี้ควายพี่น้องควายหลานอันนี้คอกอันนั้นคอกแม่นั่นคอกนั่นก็คอกของหนู
แพร่ลูก ครับ ครับผม ครับผม อยู่โซนทางนี้ก็สิเป็นเลี้ยงก็สิมาไว้ตรงไร่ตรงนาจังซี่เนาะครับผม
จ้ะเดี๋ยวนี้เขาก็ลงมาเดี๋ยวนี้เขาขึ้นไปบ้านเขาอยู่คอกนี่ก็จะลงมาคอกนี่ก็จะลงมาคอกพุ่นก็จะลงมา
ครับผม เดี๋ยวนี้เป็นอันนี้อีกเป็นคอกของคอกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกของแม่วาสนาที่ว่า50กว่าโตครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ ครับผมอันนี้อีกเป็นคอกหนึ่งนะครับคอกของแม่วาสนาที่ว่า50กว่าโตพี่น้องครับจะมีควายเผือกอยู่โซนทางนั้นแล้วก็จะมีควายดำอยู่โซนทางนี้ สรุปแล้วควายทั้งหมดนี่ก็คือเราเลี้ยงจากจักโตแม่เริ่มแรกครับผม
เริ่มแรกก็เลี้ยง
เริ่มแรก ประมาณ
โอ้ยเนี่ยแม่เลี้ยงหลายปีแล้วเนาะ
ครับ ครับผมครับแรกๆเลยแรกๆเลย
แรกๆมาเลยแม่นบ่แม่เลี้ยงมา3ตัว
ครับผม โอ้เลี้ยง 3ตัว
ควาย 3ตัวเท่านั้นล่ะ
จาก3ตัวพี่น้องควายจาก3ตัวทีนี้เป็น50กว่าตัว
อืม
ที่หลายขนาดนี้แต่ก่อนนี่ก็ยังมีหลายกว่านี้แม่แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยนะครับผม
ว่างหันแม่ก็เอาขายออกไป3ตัว
ครับ นั่นเห็นบ่ครับก่อนที่ทีมงานพ่อเลี้ยงภูเม็งจะเข้ามาแม่แล้วก็ขายออกไปก่อนหน้านี้3 ตัวนะครับ
ควายเถิกเบิดทุกตัว
เพิ่นก็ขายไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่า ฝากพี่น้องที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับว่าเป็นหยังพ่อเลี้ยงภูเม็งคือพาไปเบิ่งแต่ควายบ่แม่นควายงามนะครับอันนี้ก็คือให้มาเบิ่งวิถีชีวิตของ
มันเป็นธรรมชาติ
พี่น้องบ้านเฮานะครับชาวเกษตรกรที่เลี้ยงควายที่ยังบ่ทันเป็นควายงามเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เลี้ยงพัฒนาจากควายบ้านๆกาวาขันขายออกไปแล้วปุ๊บก็จังสิหาตัวดีๆ
จ้า คิดว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> คิดว่าจั่งซั้นล่ะหัวหน้า
พอพันธุ์ดีๆเนาะครับมาทับนะครับ ที่แน่ๆตอนนี้แม่เราเลี้ยงไว้แล้วครับเลี้ยงไว้แล้วก็คือควายเจ้าสิงโตนะครับของพ่อออดนะครับเลี้ยงไว้แล้ว
เพราะว่าเห็นแล้วล่ะเลี้ยงไว้แล้ว เออ
แต่ว่าตอนนี้ มันบ่ทันเพราะว่ามันทับกันไปแล้ว
มันทับเบิดแล้วมันมีแต่ควายมีท้องเบิดอยู่ในนี่เออ
มันทับหมดแล้ว ครับผม อยู่นี่เป็นควายมีทองหมดเป็นควายแม่ม่านหมดพี่น้องครับตอนนี้แต่รอถ้าออกนะครับออกแต่ละเทียมันออกทีละจักตัวแม่
เออ เออ ถ้าออก ปีกายไม่ได้14
ปีที่แล้วได้14ตัวพี่น้องครับ
ได้ 14 ตัว
ปีละ 14 ตัว
ปีกายนี่
แพ้ครับก็กระปูย่ามหน้ามันว่า
ปีกายได้ 14ปีนี้จะได้หลายกว่าอยู่
<laughs> นี่แหละเพิ่นว่า คันเลี้ยงควายให้มันแพ้คือกระปูย่ามหน้านี่พี่น้องแม่นแท้เลยของแม่เราเนี่ยครับปีละ10กว่าตัวนะครับถือว่าคุ้มครับผม
เออ 10กว่าตัวแม่ได้ทุกปีละ
ได้ทุกปีนะครับเราก็ตกย่ำเช้าก็ปล่อยไปเลี้ยงตามธรรมชาตินะแม่เนาะย่ำแลงก็ไล่เขามาครับผมก็มาไว้นี่ก็ฝากพี่น้อง
จ้า
ที่อยู่ มานอนอยู่แถวนี้ก็เบิ่งซอยกันนะครับเพราะว่าเขาเจ้าสิมาหาปรุงหาปลาอยู่ในโซนทางนี้หมดนะครับผม
ออกลูกทั้งนี้ละประจำหมดเลยนั่น
สิมาเบิ่ง ครับผม ควายหลายแห้งครับผู้ใดสนใจก็จัง โทรมาสอบถามแม่เราเด้ออยากไปพัฒนาคือเอาไปเพื่อที่จะไปหาพ่อพันธุ์ดีๆนะครับคือจังแม่เราคิดนะครับ แล้วเราก็คิดว่าอยากได้พ่อดีๆ
โอ้ยแม่เห็นจนเอาเบอร์โทรไว้พุ่นแล้วเห็นกล้วยตัวนั้น
ครับ ครับ มันตัวใหญ่แห้งกันบ่ครับ
มันตัวใหญ่แฮง
ตัวใหญ่แห้งครับผม เพิ่นก็มีโครงการอยู่ครับผม
แต่ว่าต้องรอให้ซุมนี้คลอดออกซะก่อนจั่งค่อยสิเอามาได้
ก็จังมา ขอแบ่งแม่เราไปจากตัว2ตัวนะครับไปพัฒนานี่ก็คือเริ่มจากคนที่ยังบ่ทันนี่ มีเงินก้อนใหญ่นะครับไปซื้อควายตัวละแสน2แสนมาแม่เราก็เริ่มจาก3ตัวนะครับ
แม่ก็ 3ตัวล่ะที่แรก
ครับผม อันนี้สมมติว่าผู้ใดสนใจสมมติเราไปตัวหนึ่ง อยากพัฒนาก็คือไปหาพ่อพันธุ์ดีๆนะแม่มาทับนะครับก็คอยสะสมไปเรื่อยๆนะครับคือจังแม่เราเลี้ยงมาทั้งหมดจักปีแล้วครับผมนี่
จ้าจ้า โอ้ยแม่เลี้ยงมาโดนโดนปีละเลี้ยงมาแม่จำความได้ว่าแม่
โดนปี
ใหญ่ขึ้นมาแม่มีเลี้ยงควายมาตลอด้
โอ ครับผมแม่วาสนาเราว่าจำความได้ก็คือเลี้ยงควายมาตลอดเลยครับผม
แม่เลี้ยงมาตลอด เลี้ยงควายมาตลอด แต่กินมันก็สิแบ่งออกไปน้องให้นุ่งไปเป็นของไผของมันเป็นจังซี่
อ๋อครับ เขาก็เป็นผู้แบ่งเป็นพี่สาวหมู่ก็แบ่ง
เป็นพี่สาวหมู่แล้วก็แบ่งให้น้องให้นุ่งไปจังซี่ล่ะแบ่งออกไปเรื่อยๆมันจะบ่มีเท่านี้มันจะแบ่งน้องนุ่งเขารักษาบ่ได้เขามาขายเด้เขากำลังก่อขึ้นมาใหม่อีกนั่น
ครับผม อ๋อก็แบ่งให้แม่เราไปเรื่อยๆครับ โอ้ อ๋อครับผมอันนั้นเป็นของน้อง
เป็นของน้องเนี่ยปีหัวเต้าปีกายนี่นั่น
ที่แบ่งออกไปแล้ว ครับ
ปีกายนี่เอามาก่อขึ้นมาแต่กี้ของเขา20กว่าตัวเขาขายเบิดคือกัน
ครับ อ๋อครับผมแต่ก่อน
ของเขานั่นเขาเลยมาเอาขึ้นมาอีกนั่น
ครับแต่ก่อนแม่แบ่งไปให้แล้วเขาเจ้าขายไปหมดบัดที่นี่หัวตะสิมาเริ่มครับผม
ขายไปเบิดได้20 กว่าเอามาเริ่มใหม่อีกเริ่มปีกายได้นี่
หัวตะสิมาเริ่มใหม่ ครับ
เริ่มปีกายได้5ตัวแล้วเนี่ย
อ๋อปีละ5ตัวก็ถือว่า ได้หลายอยู่ครับแต่ว่า
ได้หลายอยู่
ถ้าเปรียบเทียบกับควายงามแล้วครับผมควายที่พี่น้องเห็นนี่คันถ้าไปเทียบกับควายงามแล้วมันก็ต่างกันพี่น้องครับ
แม่นบ่ได้เลี้ยง
เพราะว่าครับผมอันนี้เป็นควายธรรมชาติบ่มีการดูแลแบบดีๆคือเขาเจ้าเนาะแล้วก็พ่อพันธุ์ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ลูกในคอกผสมกันเอง
บ่มีกัน อยู่ในคอกผสมกันเองเลย
ครับผมก็เอาตามแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาครับเลี้ยงแบบง่ายๆครับผมนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก่อนสิจากไปรบกวนฝากแม่ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเลี้ยงควายบ้านๆนะครับเลี้ยงผู้เดียวนี่สู้กันจังใดมาจังใดนี่
<laughs>
ลองเว้าสู่กันฟังดูครับผม
เอา ก็ปล่อยออกไปธรรมดาเนี่ยละปล่อยเลี้ยงไปเฮานั่นแหละแล้วเฮาก็ลัดน้ำแล้วมันก็ไล่มาก็มาของคอกของมันเองดอก
ครับ ครับผม
มันมามันบ่ได้ยากในนั้นดอก
บ่ขี้คร้านบ่ครับ
บ่ขี้คร้านบ่
เลี้ยงจังซี่ตลอดปี
เลี้ยงจังซี่ตลอดปีอยู่ตลอดปี
บ่มีวันหยุดราชการเลยตัวนี้
บ่มีวันหยุดบ่มีวันบ่มีผู้มาเปลี่ยน
โอ้ บ่มีคนวันหยุดแล้วก็บ่มีคนมาเปลี่ยนครับผม
บ่มีมาเปลี่ยนกายก็ว่าสิไปธุระจั่งซี้บักลาไปเลี้ยงควายซอยย่าแหน่สิเขาก็สิมา
อ๋อครับผม
กันจังซั่นนี่มาพอมาจากธุระมาจากอำเภอจากหยังปั๊บก็สิออกมาแทนเลย
อ๋อครับผมนอกจากมื้อใดมีธุระสำคัญสำคัญก็จังให้ลูกให้หลานมาเลี้ยงแทน
สิบ่ว่า จ้า จังค่อยหลานมาเลี้ยงแทน
อ๋อครับผม
เพราะว่าผู้หลานก็มีแต่ว่าให้เฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดหยังให้อยู่บ้านจังซี้เฮามาเฮ็ดเอาเอง
ครับผม ครับ
เพราะว่าย้านควายเขาบ่เบิดย้าน
ครับ
บ่ไปเสียใจเขาเว้าง่ายๆซะ
ครับเป็นห่วงหลายเนาะครับเป็นห่วงสมบัติเจ้าของครับผม
เป็นห่วงหลาย ผมว่า
เอาจังซั่นมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งและทีมงานนะครับขอบคุณแม่วาสนาหลายๆครับที่ให้มา
จ้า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 
เบิ่งควายครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผม
จ้า จ้าจ้า
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับก็คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยถ้าเบิ่งแล้วก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับคันมักก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ถ้าบ่มักบ่ใช่ก็ให้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ถึงหาดสวรรค์แล้วจ้าทุกคน ไม่ใช่หาดแม่ควายแค่จะในหาดคนเนี่ย ไม่เห็นมีควายแค่เลย คนควาย
บ่เคยมาครับ พอสิมาหาปลาไปกินบ่ฮู้จักไหม ครับผม มื้อนี้พอดีพ่อเลี้ยงว่าสิมาหาถ่ายคลิปพี่น้องพอดีมาวัดพอดีเห็นเขาเจ้า หาปลากันเลยว่าสิแวะหาปลาไปย่างจักโตสองโตมาพอดีเจอรถติดครับขึ้นบ่ได้ต้องเอารถไถมาลากครับตอนนี้เพิ่นกำลังมาอยู่ ไปคุยกับเพิ่น ครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วครับรถพ่อเลี้ยงก็โอเคขึ้นได้แล้วเพราะว่าเอารถไถเพิ่นมาลาก ก่อนหน้านี้ว่าสิมาถ่ายทำรายการอยู่อนุรักษ์ควายไทยนะครับว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งแต่บังเอิญโชคดีพี่น้อง มาหาปลาว่าสิเอาปลาไปกินจักโตสองโตครับผมก็เลยเจอพอดีรถติดตอนนี้ก็เอาขึ้นได้แล้วล่ะให้รถไถเพิ่นมาลาก แต่ว่ามื้อนี้ค่าปลาสิแพงกว่าทุกมื้อพี่น้อง <laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับเพราะว่าเฮาบ่รู้จักเส้นทางพี่น้องเพราะว่า ผู้ที่เพิ่นเคยมาเพิ่นก็สิ บ่ให้รถลงมาครับเพิ่นก็สิจอดไว้สูงๆพุ่นล่ะแต่ว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งมากับทีมงานก็บ่รู้จัก แต่ลงไปแต่บึ๊บบาดเดียวครับจมทั้งสองล้อเลยครับ ที่นี่ก็พอดีบังเอิญกับความโชคดีพี่น้องก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะว่าไปเจอตากับยายผู้หนึ่งว่าเราใจดีแล้วบอกว่ามีรถที่รถไถเขาเจ้ารับลากอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านหน้าหว่านะครับผมก็ฝากขอบคุณนะครับผ่านสื่อ ของช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งไปหาพ่อผู้ใหญ่นะครับผมเพิ่นก็เอารถมาลากให้ครับผมก็ถือว่าให้ค่าน้ำมันเพิ่นมาเพราะว่าก็ไกลอยู่ครับผม เพิ่นก็มาลากบ่ทันได้โดนก็ขึ้นได้ครับผมปลาแล้วก็มาพ่อคุณพ่อใจดี มื้อนี้เราก็บ่ได้เอาตาสั่งมาครับพ่อเลี้ยงภูเม็งก็มาขอปลาเราไปกิน ปกติเราก็สิบ่ขายเพราะว่าบ่มีตาสั่งบ่ฮู้จักว่าสิขายจังใด ก็เลยขอ เหมาเราหมดเลยขอบคุณพ่อที่เราเอาปลาให้ครับผมมื้อนี้เราก็ใจดีอยู่บ่มีตาสั่งเราก็เอาให้หมดเลย เหมาหมดเลยครับผมบรรยากาศช่วงนี้ก็ดีๆพี่น้องครับเพราะว่าก็จะมี พี่น้องบ้านเฮาเกษตรกรผู้หาปลานะครับเขาเจ้าก็ ตกยามเช้าเป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานเฮาครับผมตกยามเช้าเขาเจ้าก็สิ ลงเรือยกสะดุ้งตอนแลงเพิ่นก็ เริ่มทยอยขึ้นก็จะมีพ่อค้าคนกลางจะมารับจากตรงนี้นะครับ ไปขายอีกทอดหนึ่งนะครับก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าขายกันราคาจังไดออกจาก ตรงนี้ไปนะครับแต่ว่าได้ยินข่าวว่าคันรับออกจากตรงนี้ก็ราคาจะถืกว่า พ่อค้าคนกลางอยู่ค่อนข้างที่จะหลายเติบครับผมแต่ว่าพี่น้องเฮาเกษตรกรที่เขาเจ้ามาหาปลาก็สิมาจังซี่แหละพี่น้องครับก็มาทุกมื้อ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอันตรายเนาะว่าไง ก็คือช่วงโควิด ไปไสบ่ได้ครับสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานทางอื่นก็บ่ได้ ก็ต้องมา ใส่พื้นที่คือเขื่อนตรงนี้เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับที่เขาเจ้ามาหาปลาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหางเขื่อนแต่ว่าหัวเขื่อนจะอยู่ค่อนข้างที่จะไกลอีกครับผมแต่ว่ามื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งมาอยู่โซนทาง หน้าว่าอบต.หน้าว่าครับผม